นี่เราก็หาบองมาหลายที่แล้วนะยังไม่เจอบองสักทีเลยอ่ะ
นั่นสิโฟกัสหาหลายที่แล้วเนี่ยแอบเนียนมากเลยอ่ะ
แถวๆนี้
เฮ้ยหรือว่าบองเนี่ยจะแอบในที่ที่เราแบบคาดไม่ถึงโฟกัส
หรอพี่ฟิล์ม
อืม หืม หืมคันตาเหรอ
หนึ่ง สอง เฮ้ยพี่ฟิล์ม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา เฮ้ย นี่โฟกัสเย็นนี้เราเล่นอะไรกันดีอะ
อืมเล่นอะไรกันดีหรอ บองเราจะเล่นอะไรกันดีอะ เออจริงด้วยพี่ฟิล์ม
ก็ดีนะอืม
แล้วว่าแต่ใครจะเป็นคนหาก่อนนะพี่ฟิล์มระหว่างบองกับพวกเรา
อืมงั้นเราหาคนเป็นกันใช่ไหม
อือ
ปล่อยฉุกกันไหม
หรอพี่ฟิล์ม
เออ
ได้
ใครแพ้เป็น
ใครแพ้เป็น
อืม
ได้งั้นเดี๋ยวโฟกัสอะขอเป่ายิงฉุบกับบองนะ
เฮ้ยเราก็เป่ายิงฉุบกันหมดนี่แหละมาพอไหมบองพอไหม
อ่าบองพูดเองนะ พี่ฟิล์ม
มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิกจุ๊บ ฮ่า แทงสองข้างเลยบอง
เอาค้อนเนี่ยเนี่ยกระดาษกิน
ใช่งั้นแสดงว่าบองก็ต้องเป็นคนหาเราสองคนใช่ไหมฟิล์ม
อือฮึถูกต้อง
แล้วว่าแต่บองจะหาพวกเราสองคนเจอไหมนะ
คงจะหานานหน่อยเพราะว่าเราแอบเนี่ยเนียนมากเลยใช่ไหมแอบเก่งมาก
ใช่ อ่ะมาแบบมือ
อ่ะ
โอเค
อ๋อแต่มือ
เอองั้นเดี๋ยวบองอ่ะก็เริ่มนับได้เลยนะเดี๋ยวโฟกัสกับพี่ฟิล์มมาขอไปแอบก่อนละกัน
อือฮึ
อ่ะบองหันหลังไว้นะบอง งั้นแอบตรงนี้ละกันบองไม่เห็นแน่นอน เฮ้ยยังนับอยู่ยังนับอยู่ผมเข้าไปอีกนิดนึงดีกว่า โอเคโอเค
แอบตรงนี้ละกันบองไม่เห็นแน่หุ้ยลืมไปบองเดินไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะเฮ้ยแล้วบองหาเราเจอไหมเนี่ย ลองดูลองดู ไม่เห็นแน่
อืมบองจะหาเราเจอไหมนะ ไม่น่าจะเจอหรอกนะเพราะที่แอบของเราอะเนียนมากเลยอะ ก่อนดูก่อน เฮ้ยบอง อะตอนนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะทำไมอยู่ตรงเนี้ย โหนี่บองนี่บองเจอเราคนแรกเลยเหรอโหไม่ไหวไม่ไหวยอมก็ได้บองก็หาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า บองไปแล้วโหโฟกัสว่านะพี่ฟิล์มอะไม่น่ารอดอะงั้น ไปนั่งรอดีกว่า
หุยบองอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่เราก็แอบมานานนะบองหาเราไม่เจออีกอ่ะอืมบอกไว้ก่อนนะว่าบองเนี่ยไม่มีทางหาเราเจอแน่ นั่งรอดีกว่าเฮ้ยนั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ยหาไม่เจอแน่ชิวๆ <laughs> ได้ทั้งวันนะวันนี้บอก <laughs> ไอ้บอง มาได้ไงเนี่ยฮะ อ่ายอมแพ้ก็ได้ไปไปหาโฟกัสกันดีกว่า โอ้ my god
พี่ฟิล์ม
อ่าฮะ
บองนี่ก็หาเก่งเหมือนกันเนาะ
อืม
รู้ไหมพี่ฟิล์มโฟกัสอะแอบแป๊บเดียวเองนะบองหาเจอแล้วเนี่ย
ฟิล์มก็ว่าทำไมถึงหาฟิล์มนานหาโฟกัสเจอก่อนนี่เอง
ใช่
อืมโอเค
เออพี่ฟิล์มเมื่อกี้บองหาโฟกัสเจอก่อนใช่ไหม
อืม อือฮึ
แสดงว่าตาเนี้ยโฟกัสต้องเป็นคนหาพี่ฟิล์มกับบองสิ
อืมใช่
อ่างั้นเดี๋ยวโฟกัสนับเลยนะ
อือฮึอ่ะงั้นบองไว้นี่นะไปหาที่แอบเองเดี๋ยวเราไปหาที่แอบก่อนเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยจะหาแล้วนะ ฮะไปแอบกันหมดละงั้นเราไปเริ่มหาเลยดีกว่า อยู่ไหนนะ
นี่นี่นะคราวเนี้ยโฟกัสเป็นคนหา <laughs> รับรองว่าหายากแน่ไม่ใช่บองบองนี่นะหาแป๊บเดียวเจอบองนี่เก่งมากเลยอะแต่ว่าโฟกัสนะ skill หาไม่ค่อยมีหรอกฟิล์ม skill แอบแบบสุดยอดอะ กันหาไม่เจอแน่นั่งแอบอยู่ตรงนี้นั่งแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยจะมาไหมเนี่ยไม่มาหรอกหาไม่เจอเพราะที่แอบเราเนียนมากเลย
พี่ฟิล์มอยู่ไหนนะเอ๊ะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเจ๊เอ๋ เอ้าไม่มีเนี่ยแอบไปตรงนี้เจ๊เอ๋ เอ้ายังไม่เจอ ไหนเนี่ย
นี่หาเราไม่เจอหรอกโฟกัสอะ
อืม เฮ้ยพี่ฟิล์มทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแอบโฟกัสอยู่โฟกัสเฮ้ยโฟกัสนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่หาบองเจียง
ยังไม่เจอพี่ฟิล์มเจอพี่ฟิล์มคนแรกเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้พี่ก็เป็นนะดิ
ใช
โอ้โห่อะไรเนี่ย
นี่พี่ฟิล์มแต่โฟกัสเห็นพี่ฟิล์มได้ยินโฟกัสได้ยินพี่ฟิล์มนะบอกว่านี่ค่ะฟิล์มแอบเก่งมากเลย
ใครพูดมันไม่ได้พูดแล้วเนาะ
พี่ฟิล์มเออ
ไปไปหาบองไป
พี่ฟิล์ม
หืม
ว่าแต่บองไปแอบตรงไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะทิ้งไว้ตรงนู้นนะไม่เจอละ
อืม
ไปไปหาไปไปหาไป
ไปไปไปช่วยกันหาหน่อย
หาอ่าไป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 
บองอยู่ไหนเนี่ยบอง พี่ฟิล์ม
หืม
นี่เราก็หาบองมาหลายที่แล้วนะยังไม่เจอบองสักทีเลยอ่ะ
นั่นสิโฟกัสหาหลายที่แล้วเนี่ยแอบเนียนมากเลยอ่ะ
แถวๆนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย หรือว่าบองเนี่ยจะแอบในที่ที่เราแบบคาดไม่ถึงโฟกัส
หรอพี่ฟิล์ม
อืม
อืม
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
หืม หืม หืมคันตาเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ข้างหลังเราไง ครับไม่
ไม่มีอะไรนะโฟกัส โต๊ะอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ
อะไรพี่ฟิล์ม
อะไรอ่ะอ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
หนึ่ ง สอง สาม
ฮึบฮะเอ้าก็ไม่มีอะไรนะ
เอ้า พี่ฟิล์มเมื่อกี้เหมือนโฟกัสรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเลยเลยนะ
ฮะ พี่ก็คิดเหมือนกันแต่เราคงจะตาฝาดไปแหละเออ
นั่นแหละพี่ฟิล์มก็ว่าเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่า
อืม
ไปไปพี่ฟิล์มไป
ไป
อืม
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม
หืม
เราก็หาบองทั่วบ้านแล้วนะยังไม่เจอเลยอ่ะเนี่ยพี่ฟิล์มตัวนี้โฟกัสขี้เกียจหาแล้วอ่ะโฟกัสหามาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ ฟิล์มก็เหมือนกัน เฮ้ยนี่โฟกัสฟิล์มว่านะเรามากินขนมกันดีกว่ากินขนมจนกว่าบองจะมา อืมทิ้งบองเลยทิ้งบองให้แอบไปนั่นเลยเรามากินขนมกินกันดีกว่า
อืมดีเลยพี่ฟิล์มเพราะว่าบองสมศรีอ่ะมีพลังวิเศษบองสมศรีอ่ะก็ต้องเห็นเรากินขนมอยู่แล้วไง เนี่ยนะเดี๋ยวเราอ่ะก็จะกินแล้วก็ยั่วไปเดี๋ยวสมศรีก็ออกมาเองแหละ
อือฮึใช่โฟกัส
เฮ้ยดีเลยงั้นเดี๋ยวเราเอาสมพงษ์มากินด้วยกันไหม
อ๋อสิโฟกัส
สมพงษ์สมพงษ์มานี่แล้วสมพงษ์มานี่แล้ว
อ๋อนี่ไงสมพงษ์อยู่นี่ มาสมพงษ์
มาเลยมากินขนมด้วยกันดีกว่านะสมพงษ์
มา
กินแล้วสมพงษ์หืมพี่ฟิล์มขนมอร่อยจังเลยอ่ะสมพงษ์กินไหมอ่ะอืม
อืม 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 ใช่โฟกัส อืม อืมเสียดายเนาะสมศรีไม่อยู่ถ้าเกิดสมศรีอยู่นะป่านนี้เขาได้กินขนมอันนี้ไปแล้วว่าอร่อยมากเลยอืมอืม อืม
หืมพี่ฟิล์ม
อืม
ขนมอร่อยจังเลยเนาะ
ใช่โฟกัสอืม
อื ม นี่พี่ฟิล์มขนมอร่อยมากเลยเนาะถ้าสมศรีไม่ออกมาตอนเนี้ยสงสัยขนมคงหมดเกลี้ยงแน่ๆเลยอะ อืม
ใช่โฟกัสถ้าเกิดเป็นฟิล์มนะป่าเนี่ยฟิล์มออกมาแล้ว อืม อืม
สมพงษ์สมพงษ์กินด้วยกันนี่ พี่ฟิล์มเหลืออีกสองชิ้นเรามาแบ่งคนละชิ้นกันไหมอะไรพี่มาเลยอ่ะเอ๊ะกินอะไรพี่กินละ
อืม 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 อืม
เฮ้ย
เอ้า
พี่ฟิล์ม
สมศรีมาพอดีเลยอะ
เฮ้ยสมศรีแย่จังเลยอ่ะขนมโฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็สมพงษ์กินหมดไปแล้วว่ะ
ใช่
เสียดายอ่ะสมศรีมาช้าไปหน่อยนะต้องมาเร็วกว่านี้นะสมศรี
อือหือ
อืมแต่ขนมก็อร่อยเหมือนกันนะพี่ฟิล์มนะ
ใช่โฟกัส
อืมอืมกินขนมเสร็จแล้วนั่นเดี๋ยวเราไปนั่งดูทีวีกันดีกว่า
อ่ะไปโฟกัสไป
เจอกันนะสมศรีไปสมพงษ์ไป